คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามหมาตัวนี้จะตายนะครับผม โอ้โหทุกคนตอนนี้หมาตัวนี้ก็แปลงร่างนะทุกคนโอ้โหหมามันดีใจนะครับโอ้ไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าทุกคนอู้เบต้าไม่เอาบอบบี้แล้วเบต้าจะหาของทันพี่ไหมเนี่ยเบต้าไปของหายอ่ะ
ได้ ผมพูดได้ ขอบคุณมากครับอ้าว พี่ผมว่าทันเชื่อไหมเพราะ
เพราะอะไร
อย่างนี้ไง
เอาไอเบ เอาพี่เอ็กกูคืนมา
โอเคพี่แป๊บนึง
โอเคผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมนะก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโต้มเนี่ยทุกคนเห็นใครหรือเปล่าทุกคนด้านล่างอ่ะ โอเคทุกคนนั่นคือเบต้าทุกคนนะแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมาแกล้งเบต้านะทุกคนนะด้วยการแบบว่าชวนเบต้ามาแข่งหาแร่นะครับแต่ว่าพี่จะใช้แบบโปรแกรมโกงนะครับหรือว่า XRay เองนั้นในการแข่งหาแร่นะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวพี่เปิดโปรแกรมโกงให้ดู มันก็ไม่ใช่โปรแกรมโกงหรอกทุกคนมันก็คือ Resource Pack นะครับแต่มันก็แบบ มันก็ใช้โกงเบต้าได้นะทุกคนนะก็วันนี้นะครับ พี่ก็จะโกงเบต้าแบบว่าจะเสก monster นะทุกคนนะแบบแข่งหาแร่แล้วก็เสก monster แบบมาให้มันแบบมากินเบต้าอะไรเงี้ยทุกคนให้แบบให้เบต้าแบบร้องไห้เลยทุกคนนะก็นะครับใครชอบคอนเทนต์แกล้งหรือว่าช่วยทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยกันด้วยนะทุกคนนะคลิปนี้พี่ขอ 5,000 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ถ้าอยากให้ช่วยใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับหรือว่าแกล้งใครนะครับผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน ไปแกล้ง โอเคครับทุกคนนะก็พี่ได้ตั้งแบบว่าเป็นเปิดปิดไมค์เพื่อพูดนะคนนะตอนนี้ก็ตั้งเป็นตัว R นะคนนะถ้าพี่กดตัว R มันก็จะเปิดไมค์นะครับถ้าพี่แบบไม่กดมันก็จะปิดไมค์นะครับเบต้าก็จะไม่รู้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวพี่ลองเปิดไมค์คุยกับเบต้าทุกคนโอเคเบต้าพร้อมไหมน้อง
หืม
พร้อมไหมน้องพร้อมใช่ปะ
อะไรพี่พร้อมอะไรเอ่ย
โอเคมา3 2 1โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมนะก็วันนี้นะครับพี่จะมาหาแร่แข่งกับเบต้าทุกคนนะก็วันนี้นะครับเราจะมาหาแร่เพชรกันนะเบต้ารู้ตัวเปล่า
ไม่รู้พี่ทักมาหาผมว่าเบต้าอัดคลิปอ่ะผมก็มาเลยผมไม่รู้อะไรเลย
ใช่คือวันเนี้ยเราจะไม่แข่งหาทองไม่แข่งหาแบบ redstone ไม่แข่งหาเหล็กเบต้าแต่เราจะแข่งหาเพชร
พี่แน่ใจเหรือว่าพี่ทักถูกคนน่ะ พี่รู้เปล่าผมเนี่ยเก่งนะบอกก่อน
ฮะ <laughs> เอ้ยเบต้าทำไมชอบขิงจังวะระวังแพ้แล้วจะแบบโดนเด็กร้อนนะเบต้า
ว่าพูดไปงั้นแหละ เปล่าพี่พูดไปงั้นแหละ
วันนี้เราจะมานับแต่เพชรนะเบต้าเพชรก็คือเม็ดหนึ่งเม็ดละ1 คะแนนเลยอะเอาแต่เพชรก็พอแบบวัดความโหดไปเลยโอเคปะได้
หนึ่งเม็ด ได้เลยจัดไป
มา
ได้พี่ได้
นั่นมาเริ่มดีกว่าเบต้ามาเรามาเริ่มเลยดีกว่านะโอเคแยกย้าย
เริ่มเลยเอาเริ่มเลยเหรอพี่โอเคเร็วเกิน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็หาที่ลงหาขออะไรตามสบายเลยเบต้า
เอ้ยพี่ผมขอไอ้นี่ได้ไหมอะ ไอ้ ในวิชั่น
ตามสบาย
โอเคตามสบายเลยนะงั้นเดี๋ยวผมเสกออกมาเลยนะ
ให้พี่ด้วย ได้เลยอ่ะอยู่ให้พี่ด้วย
ไม่หมายถึงผมเสกเพชรมาเลยนะ
ไม่ได้ต้องเอา night vision ดิ
อ๋อในวิชั่นนะครับ
<laughs> เสกเพชร
เอฟเฟกต์เออไปนะพี่
night vision อยู่ไหนวะ
นี่ไงโอเค
ทำไมเราไม่เก็บหมวดเสกเพชร เลยวะทุกคน
E F A ในวิชั่น
เราไม่โกงนะครับเราไม่โกงเราใช้ XRay นี้มันไม่โกงเหรอวะทุกคน
สัก อ่ะเท่านี้ไปเลย โอเค
เท่าไหร่วะเนี่ย
มา ไหนพี่พอไหมผมลงแล้วนะไม่รอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
กี่นาทีพี่กี่นาที
15ไปชิวๆ
15โอเคพี่จับเวลานะผมขี้เกียจจับอะ
ได้เลยได้เลยไม่จับหรอกนะขี้เกียจจับโอเคทุกคนเรามา ใช้ XRay กันเลยดีกว่า
ไอ้ฐานไม่นับใช่ไหมพี่
ไม่นับ
โอเคได้โอ้ระดับผมบอกเลยผมมีเทคหาอยู่แป๊บนึง
ผมมีทิกด้วยเนาะ
เออ
ตกไปจะตายเปล่าวะ โอ
โอ้เคประมาณนี้
เราลงก็ฆ่าเมตาดีกว่า
พี่อย่าเหลี่ยมผมแล้วกันนะพี่อย่าเหลี่ยมแล้วกันนะ
พี่ไม่เคยเหลี่ยมเมตา
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เชื่อได้ไหมอ่ะ
เอ้ยเองก็รู้ว่าพี่ไม่ค่อยเหลี่ยมใครอยู่แล้ว
พี่เกมนี้คือเกมอะไร
เฮ้ยดู
เกมนี้คือเกมอะไร
Minecraft เบต้าคือเกม Minecraft ไงทุกคน
สังคมมันเหลี่ยมพี่เกมเนี้ย
ผมเห็น เพราะว่าเกมมันเหลี่ยมใช่ไหมล่ะ
ผมไว้ใจพี่ไม่ได้หรอกใช่ยังไงผมก็ไม่ไว้ใจพี่อ่ะถึงพี่จะเป็นพี่ผมก็ตาม
ทุกคนเจอเพชรอยู่ใต้ฐานเบต้ารู้สึกเบต้าจะขุดผ่านฐาน
ผมต้องไว้ใจตัวเองไว้ก่อน
เบต้าคือตอนนี้พี่อยู่หลังเบต้าเว้ยแต่พี่จะบอกว่าใต้ฐานอ่ะพี่เคยดูคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกใต้ฐานจะมีเพชรเว้ยเชื่อปะ
ใช่เหรอ
เออรู้บอกนะว่าถ้าเจอห้ามขโมยนะเว้ยเพราะว่าแบบของใครคือของมันไงโอเคถ้าเจอห้ามขโมยนะ
ไหน อ่ะได้ ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เออ
ได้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 
อู้เบต้าไม่เอาของพี่ไม่ได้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 
แต่ผมขุดได้ แต่ผมขุดได้
เห็นไหม
แต่ผมขุดได้ไงแต่ผมขุดได้เออ
เอออ๋อขุดได้เออใช่ขุดได้แต่ขโมยไม่ได้นะเบต้าพี่จะบอกให้นะเออ
อ่าได้พี่ได้ได้ได้
นี่ทุกคนพี่ก็ได้มา4คะแนนนะทุกคนชิวๆนะแบบง่ายเกิน easy อะไรเงี้ยทุกคนนะ
เอ้าแล้วพี่เก็บได้เหรอไอ้ที่ผมขุดเมื่อกี้
อ๋อเก็บได้หมดเลยเวลา
โอ้ พี่มีแม่เหล็กเหรอ
ใช่แล้วพี่มีพลังแม่เหล็ก
ไอพี่นับคะแนน redstone ด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นี่โซนมันหาง่ายเกิน
ผมรู้สึกว่าไอ้ที่ผมท้าไปเมื่อต้นคลิปมันจะไม่ใช่แล้วอ่ะ เพราะว่าผมแพ้ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่แพ้หรอกเบต้าเบต้าไม่ต้องอายเบต้าแบบขิงมาเยอะไง
ใช่ใช่ใช่เราต้องมั่นใจในตัวเอง
เออใช่แล้วเบต้า
ทำไมมือผมเริ่มสั่นวะเริ่มกลัว
สงสัยแบบว่า โดนไฟฟ้าช็อต
ไม่ช็อต
เฮ้ยพี่เจอเพชรอีกแล้วว่ะเบต้า
พี่เกินไปผมยังไม่เจอสักเม็ดเลย
โหตอนนี้พี่มี8 เมตรอะเบต้า
พี่อะไรอ่ะพี่ให้คะแนน redstone ผมเถอะ
redstone เหรอเจ้าจริงดิ
อ่อนให้เด็กไม่พี่อ่อนให้เด็กไงอ่อนให้เด็กแบบว่าแบบ
ได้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 อ่ะ
โอเค
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง stack หนึ่งคะแนน
เอาได้พี่ได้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 
ได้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 
ได้โอเคได้ ไป
โคตรเหลี่ยมอ่ะทุกคน
โอ้
เบต้าห้ามเหลี่ยมพี่นะเดี๋ยวเบต้าแบบแอบใช้
มีเยอะเลย
XRay เงี้ยคือพี่ไม่เคยทำนะอย่างนั้นน่ะ
ไม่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 เคยไม่เคยไม่เคยมีในเครื่อง
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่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 เคยไม่เคยไม่เคยลบออกจากเครื่องเลยอ่าฮะ
โอ้โอ้เกินเกิน
เอ้ยผมไม่ใช้พี่เชื่อใจผมไหมล่ะผมน้องพี่นะ
ก็ได้อ่ะพี่นับอ่ะทุกแร่เลย หนึ่ง stack ก็เอาไป1คะแนนอ่ะพี่ให้ทุกแร่เลยแต่เพชรก็เหมือนเดิมอ่ะ1ก้อนก็หนึ่งคะแนน
โอเค โอเค
พอดีพี่เป็นคนใจดีไงเออประมาณนั้นแหละ
แล้วคะแนนพี่อะคะแนนพี่คือ diamond อย่างเดียวหรือว่าเหมือนกันหมดเลย
ใช่ใช่ diamond อย่างเดียว
โอ้โหพี่โอ้โหพี่อ่อนให้เด็กขอบคุณครับ
ใช่แล้วพี่อ่อนให้คือว่าพี่คือเทพเจ้าฟรีโตส
พี่อย่าร้องไห้ทีหลังแล้วกันนะ
โอ้พี่ไม่ร้องพี่ไม่ร้องคือพี่เก่งพี่รู้แล้วว่าพี่ไม่แพ้หรอก
พี่อย่าร้องไห้ทีหลังละกัน
อ๋อไม่ร้องไม่ร้องไม่ได้ พี่รู้สึกว่าพี่ได้กลิ่นเพชรว่ะ
มา
โอ้พี่เจอเพชรอีกแล้วเบต้าสุดยอดเลยโอ้กี่เม็ดวะเนี่ยประมาณโอ้
พี่ พี่ผมขอไปทางพี่ได้ไหมผมอยากไปทางพี่มากเลย
6 เม็ด ได้ได้ได้โอ้พี่เจอตั้ง6เม็ดแน่ ว้าว
นั่นนะพี่ขอบางอย่างผมขออะไรนิดนึง
ได้เลยขออะไรเบต้า
อาหาร
อ๋อได้ได้ได้
หิว
เฮ้ยถ้าเองเดินตามรอยเท้าพี่เองก็จะได้เพชรนะเว้ยแต่เองก็สู้พี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่แบบว่าเป็นคนเดินนำไง
ชี้ ผมว่าทางนี้มันต้องมีบ้างแหละ
มีอะไรมีอะไรเบต้ามีอะไรมีอะไร
ทางผมอะ มีหินนะพี่มี
เอ้ยพี่เจอเพชรอีกแล้วอ่ะว้าว
เลือดเหลือเหรอ
โอ้พี่เจอมันโอ้ประมาณ10กว่าเม็ดอะเบต้าโอ้โหเบต้าพี่มี33เม็ดว่ะ33คะแนนเบต้า เบต้ารู้ว่าหมูข้างเหรอ
ดูแล้วนะ พี่ทำอะไร
เสกแอปเปิล enchant เดี๋ยวพี่ตกลาวาตายไงเออ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเอ้ยพี่บอกก็บอกผมดิผมจะได้ทับกินให้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เสกแบบพวกเพชรหรอกจริง
โอเคโอเคผมจะไว้ใจพี่แล้วกัน
ๆทุกคนทำเบต้ามันเหลี่ยมแบบเสกเพชรออกมาจะเกิดอะไรขึ้นวะ
เอาจริงๆไหมตอนนี้ผมไม่เอาละ diamond <laughs> ผมเอา redstone กับฐานอย่างเดียวเลย
แล้วมันจะแบบเองคิดว่า
เฮ้ยนี่ไงเจอริวโอเค
ไม่คือพี่มี33คะแนนไงคือเบต้าจะสู้พี่ได้เหรอ
อ่ะอย่างน้อยผมก็มีแบบประมาณ10 คะแนนแล้วอ่ะ
อ๋อ10คะแนนแล้วตอนนี้โอเคได้เลย มันสามารถเคลียร์ของในตัวได้เปล่าวะ
พี่ไม่รู้ซะแล้วว่าผมมาคือใครผมมาคือตัวแทน
เค ลียร์ Minecraft Diamond เราจะเคลียร์ของในตัวเบต้า
อ้าวเงียบอ่าฮ่าไม่เข้าใจมุกอ่าฮ่า
เออไปเคลียร์
เอ้ยมันไม่เจอจริงๆเหรอวะเอ้ยนี่ไง
diamond เบต้ามันจะเอ็กเรย์วะทุกคน
เฮ้ยพี่การขอโทษนะพี่แต่ผมว่าผมชนะละไม่รู้สิรู้สึกผมดวงเริ่มมาฮ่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 าโอเคดวงหมดละ
ทุกคนจะเคลียร์ของในตัวเบต้าทุกคน
เฮ้ย ฮะแน่นานิสโคเรเออ พี่
ว่าไงเบต้า
พี่
ว่าไงเบต้า
พี่ใช้คำสั่งผิดหรือเปล่า
ฮะเอ้าเขียนผิดเบต้าเอ้าพี่เขียนผิดอ่ะเบต้า
พี่ใช้คำสั่งอะไรผิดหรือเปล่า ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมอ่านเสียงใหม่ก็ได้เอ้ยไม่ใช่
เอาเบต้าทำไมพี่ลอยทำไมอ่ะ
ผมอ่านให้แล้วกัน อ่ะเอาผมให้คำสั่งผิด พี่เอาเป๊กผมคืนมา
ไม่เบต้าเบต้า ไม่มันต้องหาใหม่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้ว pickaxe ไง
เอา พี่เอ็กอ่ะเอามาเอาได้อ่ะพี่ทีพีมาเอามา
ได้เลยพี่ ไหนขอ pickaxe หน่อย
เออก็เรียม
พี่โอเคขอบคุณมากฮะอ้าว
แล้วเบต้าจะหาของทันพี่ไหมเนี่ยเบต้าไปของหายอ่ะ
พี่ผมว่าทันเชื่อไหมเพราะ
เพราะอะไร
อย่างนี้ไง
เอาไอเบ เอาพี่เอ็กกูคืนมา
โอเคพี่แป๊บนึง
พี่เอ็กพี่คืนมาเลยเบต้าแม่งโคตรเหลี่ยม
เอาพี่เหลี่ยมในเหลี่ยมไงอ่ะ
เหลี่ยมเลยเหลี่ยม
เดี๋ยวผมทำให้อ่ะ
ได้ได้ได้
เจ้ากันแล้วเจ้ากันแล้วพี่ทำผิดผมก็ทำผิดเอาไปเลยพี่ โอเคงั้นทางใครทางมันนะพี่ ชึบโอเคมา
ตอนนี้พี่ยังไม่เจอเพชรสักเม็ดเลยอ่ะ
เป็นไงพี่ใช้ดวงหมดไปแล้วไง
พี่ว่าพี่ไม่ต้องหาเพชร ที่จริงพี่ว่าที่จริงผมว่าผมไม่ต้องหาแบบว่าเพชรอะไรคนเพราะผมแบบ <laughs> เต็มตัวทุกคนเราไปแก้เมตากันดีกว่านะครับ
อะไรเนี่ย
แก้เมตาดีกว่านะครับโอเคมา
เฮ้ย พี่มันจะตาย
invisible โอเค ไม่ตายของตกนะครับไม่เสกของใหม่นะครับค่อยของตกอะครับ
เกือบไปแล้ว ไม่เกือบตายเฉยๆเกือบตายเฉยๆ
โอเค เราต้องหนอยู่แล้วก็มาแก้เมตาดีกว่าทุกคน
ทำไมผมรู้สึกระแวงหลังยังไม่รู้ นั่นไง
<laughs> เป็นไรเมตา
creeper ตุยหนู พี่ เฮ้ย ไม่ตายหรอกนะเบ้
เฮ้ยเบต้าเป็นไรอ่ะ
ขอหน่อยละกัน creeper พี่ creeper มันเกิด
อ๋อ ได้ยินเสียงระเบิดด้วยนึกว่านิวเคลียร์ลง
ใช่พี่นิวเคลียร์อ่ะเอ้ยนิวเคลียร์ลูกผมเองสีตีนอ่ะเขียวๆหน่อย
เวอร์ชันใหม่เขาบอกว่าไอเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าการ spawn ของ skeleton นับล้านแบบ
ใช่เหรอพี่
ใช่ skeleton จะ spawn มากขึ้นในเวอร์ชันนี้
ใช่เหรอทำไมผมไม่เคยเห็นใน snapshot เขาพูดเลยอ่ะผมศึกษามาตลอดอ่ะ
เขาพูดอยู่มันเป็นเขาเรียกว่าแบบลับอะ
เมื่อกี้เหมือนผมรู้สึก พลังงานบางอย่างอ่ะ
เซิร์ฟค้างไม่ได้อย่าไปสนใจอะไร
ไม่พี่มันไม่เหมือนเซิร์ฟครับมันเหมือนมีใครมาชนผมอ่ะเฮ้ย
เป็นไรเบต้า
ผมว่าพี่พูดจริง ผมว่าพี่พูดจริง
เฮ้ยมันอุดบล็อกอ๋อ ไม่หนีไปแล้วทุกคน โอ้ก็แค่แบบ
พี่เจอ diamond บ้างไหมเนี่ย
พี่ไม่เจอเลยเบต้า
<coughs> เอ้ยอย่างน้อยผมก็ได้2คะแนน <gasps> โอ้ยวางผิด redstone เฉยเลย เฮ้ยเฮ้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 ไม่ได้แอมพี่หรอก พี่ฝึกมาไอ้น้องเอสเกล
ฝึกมาเหรอได้
ตอนนี้ผมพูดตรงนี้เลยว่าผมไม่หาแล้วเพชรผมหา redstone <gasps> เฮ้ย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 
เราควรเสก creeper ล่องหนใช่ไหม นี่ creeper ล่องหน
พี่ ผมเจอ skeleton โง่ เฮ้ยอะ
อ้าวเบต้าตายแล้วเหรอ
พี่
ว่าไงเบต้า
ผมยอมแพ้ได้ไหม
ไม่ไม่ยอมไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวพี่แบ่งเพชรให้แล้วกัน
pickaxe เซ็กมาอีกแล้ว
เอาเป็นว่าแบบจบคลิปเลยดีกว่านะพี่เบต้าเดี๋ยวพี่แบ่งเพจให้แล้วกันนะจะได้แบบเพื่อความเท่าเทียมไงนะโอเคเดี๋ยวพี่
เอ้ย
TP ไปหาแป๊บนึง
งั้นพี่แบ่งผมให้พี่ชนะก็ได้เออตานี้เอออะไรวะ
เฮ้ยแบ่งคนละครึ่งก็ได้ไม่ต้องชนะหรอก
ไว้พี่ชนะก็ได้ เฮ้ยลูกผู้ชาย
มาทุกคนเราจะมาสรุปผลคะแนนกันดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวเราจะให้เพชรเบต้าเลยนะเลยนะทุกคนนะ พี่จำได้ว่าเบต้ามีเท่านี้
ไหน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 
ถูกปะถูกปะถูกปะ
พี่
ฮะ
ผมมีไม่ถึง20ด้วยซ้ำนะ
เฮ้ยพี่ว่าถูกนะไม่เอาเหรอ
เอา
โอเคมาดูของพี่กันดีกว่านะ
ไหนของพี่
ใครชนะเบต้า
พี่
อะไร
พี่ พี่ผมถามพี่คำเดียว
อ่าฮะ
อันนี้คลิปอีหยัง
อ๋อนี่คือคลิปแกล้งน้องใช้ XRay ไงเบต้า โอเคก็ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมไปกด sub เบต้าทุกคนนะแบบนะก็ไม่ได้ทำคลิปกับเบต้ามานานมากทุกคนแต่ว่าเบต้าก็มาแสดงหมู่บ้านทุก EP นะทุกคนนะก็ถ้าชอบนะครับหรือว่าอยากให้แกล้งใครด้วย XRay ก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อช่องคนนั้นด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะตามไปแกล้งมันเลยนะทุกคนแล้วพี่ก็จะฆ่ามันด้วยนะครับ เบต้านี่คือแบบหนีลงดินเลยทุกคนนะโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
บ๊าย บ๊ายบาย
ไอ้